เหลือเวลาเตรียมตัวอีกเพียงแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้น ปริมาณของฝนก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นในบริเวณทางประเทศไทย 51 จังหวัดต่อไปนี้เตรียมรับมือจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่หายไป ส่งผลทำให้สภาพอากาศในวันนี้ ทั่วไทยมีอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดและปริมาณของฝนลดลงไปอย่างมาก สัญญาณแนวร่องมรสุมอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณทางประเทศไทยตอนบนอีกครั้ง จะส่งผลทำให้บริเวณทางประเทศไทยตอนบนจะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้น และจะมีปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวหลายพื้นที่ พยากรณ์อากาศตั้งแต่ 14 ถึง 19 มิถุนายนนี้ พื้นที่ใดบ้างจะมีโอกาสได้รับปริมาณของฝนในรอบใหม่นี้ และทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับรุตสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ
เธออยู่ไหม
ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์
ตอนนี้เธอทำอะไร
หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์
รู้ไหมฉันคิดถึงใคร
และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้ง่เตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
ในใจมีแค เธอ ความคิดถึงกลั่นออกมาจากหัวใจ
เอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับประจำช่วงเย็นๆค่ำๆของวันนี้นะครับ 13 มิถุนายน เริ่มกันที่แผนที่สภาพอากาศนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยาท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าแนวของร่องมรสุมนะครับในช่วงวันนี้ได้หายไปนะครับเหลือเพียงแค่ความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมแถวเวียดนามทางตอนบนแล้วก็ทางจีนตอนใต้ประกอบอีกทั้งกระแสของลมบนชั้นฐานเมฆในวันนี้นะครับก็มีกำลังอ่อนลงเล็กน้อยนี่จึงเป็นสัญญาณที่ทำให้ลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยวันนี้นะครับ 13 มิถุนายนที่ผ่านมาปริมาณของฝนได้หายไปอย่างมากลงเหลือเพียงแค่ความร้อนที่ปกคลุมในช่วงกลางวันถึงช่วงบ่ายฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่สภาพอากาศในวันนี้มีอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดและมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในบางแห่งแต่อาจจะยกเว้นในบางพื้นที่อย่างเช่นบริเวณทางภาคเหนือด้านตะวันตกได้รับอิทธิพลนะครับจากกระแสของลมชั้นยอดเมฆนะครับมีกำลังค่อนข้างแรงเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้ามาปกคลุมคือกระแสของลมฝ่ายตะวันตกหากเรามาเช็คในส่วนของเรดาร์ดาวเทียมปริมาณของฝนที่ตกลงมาท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณทางภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นไปดังตามที่แอดมินได้กล่าวไว้นะครับก็คือบริเวณทางภาคเหนือด้านตะวันตกตั้งแต่บริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับทางเชียงใหม่เป็นส่วนใหญ่ครับอาจจะมีประปรายบ้างทางเชียงรายนะครับแถวลำพูนลำปางแล้วก็บริเวณทางจังหวัดตากแต่ก็ไม่ใช่ปริมาณของฝนตกหนักแต่อย่างใดอาจจะเป็นปริมาณของฝนตกประปรายปล่อยๆพอเป็นฝนตกพอรำคาญนะครับแล้วก็ อีกที่หนึ่งก็คือบริเวณทางภาคตะวันออกแถวบริเวณทางจังหวัดจันทบุรีและก็บริเวณจังหวัดตราดถึงแม้ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางนะครับในช่วงนี้มีกำลังอ่อนลงเล็กน้อยแต่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดนะครับเป็นพื้นที่ที่ติดกับบริเวณทางทะเลนะครับส่งผลทำให้มีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นได้จากนั้นพอเราเลื่อนโมเดลดูต่อไประหว่างตั้งแต่ช่วงวันที่ 14 จนถึงช่วงวันที่ 19 มิถุนายน 2567 นะครับก็เป็นไปดังตามที่แอดมินได้พาดหน้าปกคลิปแล้วครับว่าเป็นการพยากรณ์อากาศตั้งแต่ 14 ถึง 19 มิถุนายน ปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าก็เนื่องมาจากว่าแนวของร่องมรสุมครับจะเกิดขึ้นอีกครั้งแล้วจะเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านบริเวณทางภาคเหนือตอนบนและบริเวณทางอีสานตอนบนจากนั้นจะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทางเวียดนามตอนบนและทางอ่าวตังเกียประกอบทั้งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทางอ่าวไทยนะครับจะมีแนวโน้มค่อยๆทวีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับลักษณะเช่นนี้จะทำให้สภาพอากาศในประเทศไทยแน่นอนว่าจะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นและจะมีปริมาณของฝนตกหนักบางแห่งโดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณทางภาคตะวันออกสำหรับทางภาคใต้คลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบนและทางอ่าวไทยนะครับก็จะมีกำลังปานกลางโดยทางทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรทางอ่าวไทยและทางทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรจากการที่สภาพอากาศในประเทศไทยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้ท่านผู้ชมดูแลและรักษาสุขภาพด้วยครับจากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตลักษณะสภาพอากาศจากแบบจำลองนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายนใช่ครับก็คือลักษณะสภาพอากาศตั้งแต่วันพรุ่งนี้ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ากระแสของลมบนชั้นบรรยากาศระดับฐานเมฆตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงเย็นจะมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นโดยในช่วงเวลา 15 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายนนะครับก็จะเริ่มมีกำลังค่อนข้างแรงเข้ามาปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับทางภาคกลางด้านตะวันตกและก็บริเวณทางภาคใต้ตอนบนลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับจะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายๆนะครับจากนั้นพอเราเล่นโมเดลต่อไปนะครับในช่วง 20 นาฬิกาหรือว่าช่วงหัวค่ำของวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายนท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า กระแสของลมฐานเมฆที่มาจากฝ่ายตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลางประกอบอีกทั้งแนวของร่องมรสุมนะครับก็จะเริ่มมีการเกิดขึ้นและเลื่อนตัวลงมานะครับปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทางอ่าวตังเกียและบริเวณทางเวียดนามตอนบนรวมถึงบริเวณทางประเทศจีนตอนใต้จากปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลก็ชัดเจนนะครับว่าปริมาณของฝนในประเทศไทยจะขยายตัวแล้วก็จะเพิ่มขึ้นจะมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเย็นๆของตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปซึ่งเป็นวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายนนะครับและนี่ก็คือสัญญาณที่แอดมินนะครับกำลังจะพยายามสื่อและบอกกับท่านผู้ชมและเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมเราจะกลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะครับในช่วงเวลา 17 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน มีพื้นที่เสี่ยงเกิดขึ้นนะครับกระจายตัวโดยเฉพาะบริเวณทางภาคกลางนะครับจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยมีตั้งแต่เสี่ยงภัยปานกลางฝนตกหนักนะครับแล้วก็พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นพื้นที่สีแดงเข้มท่านผู้ชมบางท่านที่กำลังฟังอยู่นะครับบางท่านอาจจะไม่ได้ดูหน้าจอนะครับคงจะตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วมันเป็นพื้นที่ใดกันบ้างล่ะแอดมินขออนุญาตอ้างอิงจากแบบจำลองเลยนะครับบริเวณทางภาคเหนือนะครับพื้นที่สีเหลืองนะครับแถวบริเวณทางแม่อายหลวงของบริเวณทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็บริเวณทางจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลางนะครับแล้วก็บริเวณแถวปัวนะครับทางเทศบาลเมืองน่านนะครับก็คือลักษณะของฝนบริเวณทางภาคเหนือในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้จะเป็นฝนนะครับมีเพิ่มขึ้นแล้วก็ตกกระจายตัวนะครับเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยจนถึงฝนตกหนักปานกลางนะครับแล้วก็พื้นที่เสี่ยงส่วนใหญ่เลยคือบริเวณทางภาคกลางในช่วงตั้งแต่บ่ายๆเย็นๆของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับโดยพื้นที่สีเหลืองนะครับแล้วก็สีแดงนะครับก็ไล่มาตั้งแต่บริเวณทางภาคเหนือตอนล่างแถวทางพิษณุโลกนะครับแถวทางพิจิตรกำแพงเพชรทางนครสวรรค์ชัยนาทนะครับทางอุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีทางราชบุรีนะครับทางสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานะครับสำหรับบริเวณทางกรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดปริมณฑลต่างๆนะครับก็จะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยจนถึงฝนตกปานกลางเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับอย่างเช่นบริเวณทางสมุทรสาครสมุทรปราการนะครับทางนนทบุรีหรือทางนครปฐมในขณะที่ทางภาคใต้ตั้งแต่ช่วงเย็นๆค่ำๆเป็นต้นไปของวันพรุ่งนี้ก็เริ่มจะได้รับผลกระทบจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่มีแนวโน้มกำลังค่อนข้างแรงขึ้นโดยในช่วงแรกๆนะครับในช่วงประมาณสายๆถึงบ่ายๆนะครับอาจจะเป็นฟ้าครึ้มๆก่อนพอตกในช่วงประมาณ 15 นาฬิกานะครับหรือว่าช่วงประมาณ 4 โมงเย็นก็จะเริ่มมีปริมาณของฝนตกกระจายตัวเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยก่อนนะครับแถวทางจังหวัดเพชรบุรีนะครับแถวทางประจวบทางชุมพรและนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์กระบี่แล้วก็ทาง นครศรีธรรมราชรวมถึงบริเวณทางจังหวัดตรังและสตูลสำหรับลักษณะสภาพอากาศนะครับในบริเวณทางภาคอีสานกับบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับก็จะเริ่มมีปริมาณของฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับปริมาณของฝนชุดใหญ่นะครับเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่เนี่ยจะเริ่มเคลื่อนตัวมาตั้งแต่ช่วงค่ำๆของวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับจากนั้นบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเริ่มมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่ช่วงประมาณดึกๆนะครับจนถึงช่วงเช้ามืดของวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายนนะครับก็เนื่องมาจากว่าแนวของร่องมรสุมนะครับที่ได้เกิดขึ้นแล้วก็เคลื่อนตัวลงมาปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือแล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำอีกครั้งหนึ่งที่ปกคลุมบริเวณทางอ่าวตังเกียแล้วก็บริเวณทางเวียดนามนะครับตามแนวชายฝั่งนะครับในขณะที่บริเวณทางภาคตะวันออกนะครับจะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนนะครับจะเริ่มมีฟ้าครึ้มเกิดขึ้นก่อนตั้งแต่ช่วงสายๆนะครับจากนั้นในช่วงบ่ายๆก็จะเริ่มมีปริมาณของฝนตกเล็กน้อยกระจายตัวเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณทางจังหวัดระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดจากนั้นพอเราเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเวลา 5 นาฬิกาหรือว่าช่วงเช้ามืดของวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายนท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในประเทศไทยทางตอนบนนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือนะครับบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็บริเวณทางภาคกลางตอนบนนะครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองตกกระจายตัวลักษณะตกเล็กน้อยในบางแห่งสำหรับบริเวณทางภาคใต้จับตาทะเลอันดามันตอนบนจะมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นนะครับโดยจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรทางอ่าวไทยและทางทะเลอันดามันตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะครับแล้วก็สัญญาณในเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะครับก็เริ่มมีการก่อตัวแล้วก็เพิ่มขึ้นในช่วงเช้ามืดนะครับหรือว่าช่วงประมาณ 5 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายนนะครับแถวบริเวณทางทะเลอันดามันตอนกลางนะครับโดยกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับก็กำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมโดยจะเริ่มจากบริเวณทางภาคใต้ด้านตะวันตกก่อนจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่ทวีกำลังแรงขึ้นส่งผลทำให้ปกคลุมทางทะเลอันดามันภาคใต้และบริเวณทางอ่าวไทยก็จะมีฝนฟ้าคะนองมีปริมาณของฝนตกหนักเกิดขึ้นกระจายตัวในบางแห่งพี่น้องชาวเรือชาวประมงขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยจากนั้นพอเราเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเวลา 8 นาฬิกาหรือว่าช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายนท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าปริมาณของฝนที่ปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนได้ลดลงนะครับยกเว้นบริเวณทางภาคเหนือนะครับรอยต่อที่ติดกับทางประเทศลาวและทางประเทศพม่านะครับก็เนื่องมาจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นส่งผลทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับเล็กน้อยกระจายตัวในบางแห่งในขณะที่บริเวณทางภาคใต้นะครับก็เริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นตั้งแต่แถวบริเวณทางจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ จังหวัดตรัง จังหวัดสตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จากนั้นพอเราเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเวลา 12 นาฬิกาหรือว่าช่วงเที่ยงของวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน แนวโน้มปริมาณของฝนในวันนี้แอดมินต้องขออนุญาตใช้คำว่าเป็นฝนลักษณะกระจายตัวได้ทั่วไทยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบริเวณทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้ตลอดช่วง ในเมื่อปริมาณของฝนเริ่มดีงามตั้งแต่ช่วงเที่ยง ฉะนั้นในช่วงบ่ายก็คงไม่ต้องสืบนะครับว่าจะมีปริมาณของฝนเยอะแค่ไหนนะครับ เราจะทำการเล่นโมเดลต่อไประหว่างช่วงบ่ายเย็นจนถึงช่วงค่ำ ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบริเวณทางภาคเหนือ ทางภาคกลางนะครับ ทางภาคอีสานภาคตะวันออก แล้วก็บริเวณทางภาคใต้นะครับ กลุ่มฝนก็จะเริ่มเคลื่อนตัวมาก่อนในช่วงบ่าย ปกคลุมทางภาคเหนือทางภาคกลาง ทางภาคใต้ด้านตะวันตก จากนั้นในช่วงเย็นถึงค่ำกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ก็จะเคลื่อนตัวไปปกคลุม บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางภาคตะวันออก และบริเวณทางอ่าวไทย ส่งผลทำให้จะมีปริมาณของฝนตกหนัก กระจายตัวเกิดขึ้นหลายพื้นที่ จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีกำลังค่อนข้างแรงปกคลุม ทางบริเวณอ่าวตังเกียและบริเวณตามแนวชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามนั่นเองครับ ก็จะส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลาง จะเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้าไปปกคลุม บริเวณทางทะเลอันดามัน ประเทศไทยและบริเวณทางอ่าวไทยเอาละครับในคลิปนี้แอดมินก็ขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวหากว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีการอัปเดตใหม่แอดมินจะนำข้อมูลนี้มาแจ้งเตือนแล้วก็อัปเดตให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมและรับฟังกันในคลิปถัดไปนะครับ หากว่าท่านใดฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ